ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกที่ได้ทํากับทางททครับผมก็ดีใจมากที่ได้รับเกียรติครับมาเป็นกระบอกเสียงในในแคมเปญที่ชื่อว่าวันธรรมดาชาเลนจ์นะครับผมก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเชิญชวนให้คนเที่ยวันธรรมดามากขึ้นผ่านผ่านกิมมิคที่ททได้จัดขึ้นแล้วก็รวมถึงมีออของรางวัลที่แบบดีๆม คือว่าไปเที่ยวเลยกด้ก่อด้วยใช่คือหมายถึงว่าในในมุมมองผมผมรู้สึกว่ามันคือการการไม่ไม,ไม่ไม่ไปรวมตัวกันในวันหยุดแบบกระจายกันมากขึ้นแล้วก็กระจายไรายได้ให้กับให้กับคนพื้นที่ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วปกติเราเราเที่ยวสุกเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ว่าวันธรรมดาคนที่เขาเป็นคนพื้นที่เขาอาจจะขายของได้แทบไม่ได้เลย แล้ว่าครั้งนี้ได้โชคด้วยใช่ไหมฮะใช่ทั้งตัวทั้งบินทั้งทองอย่างไรบ้างฮะใช่มีทั้งตัวทั้งบินทองประกันอะไรต่างๆก็อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาสมัครกันฮะมันก็ w w w บดอวันธรรมราชาเลน g e เป็นภาษาไทยเลยแล้วก็ .com ง่ายมากๆตัวเราเองมากวันเกิดที่ผ่านมาอย่างไรบ้างฮะแฟนๆทำโปรเจกต์ต่างๆตาต่อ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 ต่ต่อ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 ่อต่อต่อ่อต่อต่ออต่อต่อต่่อ ใช่ครับก็ตะเตวนตะเวนดูโปรเจกต์ที่แฟนๆตั้งใจทําให้ครับก็ปลื้มใจดีใจมากครับรู้สึกไงบ้างตะลึงไหมหลายที่หลายจุดใช่คือจริงๆมันวันวันเกิดมันคือวันวาเลนไทน์แต่ว่าจริงๆโปรเจกต์มันไล่ตั้งแต่ประมาณมกราคมตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์แล้วกค่อยๆไล่ห้างมาจนจนมาจบตรงฮอลลกอนแล้วก็ยาวจนถึงรู้สึกวันที่20เราเก็บบตามไป็นทุกจุดเลยไหมครับทุกทุกจุดแต่ว่า มีตกๆที่โกงนิดนึงคือหาไม่เจอก็เลยโทรอยากเขาว่าพี่มาหาที่ที่เดียสหน่อยก็คืออยากเห็นใช่อยากเห็นแล้วก็บอกเขาว่าเอาคันเดียวก็พอไหมแบบเอาขอขอใต้เดียวอะไรอย่างเงี้ยต้องมาเป็นคู่มันไม่ชินเลยพี่อยู่ข้างแล้วผมต้องคุยข้างหน้าเออเป็นเป็นไงบ้างาะได้เห็นแฟนทำให้ขนาดนี้ก็มันมันเหมือนกับเป็นกําลังใจแหละครับแล้วเราก็ยิ่งรู้สึกเสียดายเขาไปใหญ่ที่ช่วงนี้แบบว่า ด้วยสถานการณ์ด้วยครับภาพยนตร์2เรื่องที่กําลังจะฉายอย่างเงี้ยมันก็ถูกจบเลื่อนอย่างไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราเองมีของสั่อะไรไหมตัวเองเป็นพิเศษไหมปีนี้ไม่มีเลยครับพี่เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ไม่ปกติครับจริงๆเชื่อว่าทุกคนไม่ปกติแหละครับแต่ก็ด้วยสถานการณ์ด้วยเลยทำให้ได้พักมากขึ้นเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยก็พักเพื่อเตรียมโปรเจกต์ละครใหม่แล้ว ถึงยังไงนะะเป็นนเอวยวายววก็พิเศษมากเลยฮะออกมาถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านเลยวันนั้นพิเศษมกันนี้เขาก็ถ่ายรูปให้อ๋อก็ผมคือไม่งั้นจะให้ผมให้ใครถ่ายอะคือวันนั้นไม่มีใครอยู่อ่ะพี่ๆเขาก็อะหลายๆคนก็ไม่ไม่อยู่กับครอบครัวก็คงอยู่กับคนที่ตัวเองรัก เ,เราก็เลยพาคนแล้วก็ถ่ายรูปเรียกว่าตะก้องจาเป็นไม่ไม่ได้ตั้งใจให้ไม,ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ใช้กันแล้วพี่ไปฉนองมาในไทยอะไรด้วยกันได้ไหเน,น,นี่ยพิเศษสุดแล้วเนี่ยมาถ่ายรูปตะก้องกิตดิมิสอันนี้สุดสุดละคือ,ค,อคือผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ให้ความสําคัญในแง่ของตัวเองผมผมเป็นคนที่แบบไม่ได้จัดงานวันเกิดไม่ได้เลี้ยงวันเกิดอะไรเลย ก็เลยจริงๆแล้วมันเหมือนวันธรรมดาของผมมากกว่าอาจจะชินด้วยแหละฮะบอกว่าไม่ไม่เคยจัดมาตั้งแต่เด็กแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวเป็นหลักแล้วเามแมราวันเ่วันเกิดหรือ่นวันานี่ฮะมาเป็นตะก้องนด้วยของขวัญเีมากใช่ไม่จริงคือมันไม่มีหรอกครับคือหมายถึงว่าส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้ยึดจากวันสําคัญเหล่านี้คือยึดจาก ยึดยึดจากความต้องการมากกว่าคือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากให้ก็จะให้กันจริงจริโปรเจกต์ที่ท่านแสดว่าอย่างเงี้ยมันมีป่อยทุกปีนะหรือปีนี้พิเศษหรอปีจริงๆมีทุกปีครับแต่ก็พอผมไม่รู้ว่าเขายึดหลักอะไรกันก็จะแค่รู้ว่ามีมีทุกปีนะแต่ก็แต่ละปีก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเลือกกันยังไงว่าปีนี้จะต้องเป็นอะไรบ้างางนเงี้ยนะไม่บอกครัปีนี้คือทั้งไทยทั้งจีนรวมกันใช่ครับใช่คือส่วนใหญ่แล้วของไทยเราจะอยู่ตาม ตามทั้งในกรุงเทพกับต่างจังหวัดแต่ต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ได้ไปแล้วก็ของจีนก็จะอยู่ตามห้างทีนี้ต่อมีการแบบว่าค่นได้กับแฟนขับชาวจีนยังไงบ้างคะวัจริงเราก็เพิ่งแบบเป็นคนงานที่เขาชื่นชอบอยู่อะไราเงี้ยแล้วมันเต้องขาดช่วงไปเนาะเราพยายามจะดูแลการขับทีนังไงบ้างจริงๆเชื่อว่าเขาเข้าใจเนาะเพราะว่าโควิดนี่เป็นเรื่องที่เราเลือกกันไม่ได้เลยพี่ไม่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ ได้แต่ภาวนาแล้วกันว่าอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้ให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปโดยเร็วเพราะว่าอย่างภาพยนตร์ที่ทํากับพี่บาสที่เป็นหมองกาไวก็น่าจะฉายในจีนแล้วเนี่แต่ภาพยนตร์จะได้เห็นเมื่อไหร่นะท่านน่ะสิครับไม่ทราบเลยใครได้รางวัลนะใช่จะดีใจครับจริงๆคือตอนแรกไม่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าว่าเราจะได้คือตอนแรกอะ แค่หนังเรามีโอกาสไปเข้าตรงนั้นมันก็สุดๆแล้วดีเพราะว่าเรื่องนี้ผมพูดจริงๆว่าผมถ่ายแล้วผมเหนื่อยมากเพราะว่ามัน,มนที่อเมริกาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าหนาวบวกกับมันยังมีอุปสรรคอีกหลายอย่างที่ที่บางอย่างเราก็เล่าไม่ได้เนาะคือจะบอกว่าถ่ายเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยค่ะจากที่บ้านได้คยอนัดคเรบที่เาผมาเในแบบทศกาหนังระดับโลกน่เพราะจริงๆแล้ว ยกเครดิตให้เขาทั้งหมดเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เขามากำกับอะ่ะผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะไม่ได้ไกลไปไกลขนาดนี้แล้วก็รวมถึง e x e c u t i v e Producer ของเราที่เป็นบองตาไว้ด้วยคือจะบอกว่าพี่หวงมีส่วนช่วยเยอะมากแบบให้ความรู้พวกเราเยอะมากที่ส่วนไหนที่มีความพิเศษของอองดาวไว้เพราะว่าไอันีนเป็นความพิเศษในที่สุดที่เขาแบบเปนดนับต้นต้นของโลกยวรอดูในหนังด้วยฮะลายเซนอย่างชัดเจนฟัอองบอกอะไรอย่างเงี้ยคะ ต่อพูดถึงนี้อ่ะติ๊กต่อมแล้วกันทำนะเต้นแต่ละชุดเต้นแต่ละนักกีบก็เนี่ยฮะทำเล่นๆฮะใช่เปิดบ้านผลเสียงก็เปิดแล้วอ้าเอาเอาป็นว่าบอกแล้วกันว่าว่าเปิดแล้วแบบเป็นเป็นทางการเลยครับผมใช่เป็นแค่แต่ละคลิสต้องไปต้องไปซ้อมเต้นหนักไหมครับไม่ไม่เคยซ้อมเลยครับดูดูแล้วก็สดไปเลยฮะแล้วก็ คือผมชินคอนเทนต์ทางนี้ยังไม่เก่งิก็ให้เวลามือใหม่หน่อยนะฮะใช่แต่หันมาเล่นคนเชียวเยอะด้วยคือเราออกไปไหนไม่ได้มันมันยากสําหรับเราเหมือนกันที่มันมันไม่ใช่แค่ทุกคนอื่นอัดน,นะผมบื่ออัดเวลาเราออกไปไหนไม่ได้แต่เราก็ยังอยาก มีแบบอินเทอร์เอ็ตกับแฟนคลับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างก็แฟนมาคอมเมนต์เต็มเลยว่าเกิดมากติดสายตาเราเย้ายวนมากใช่ก็ต้องทำให้สายตาเย้ายวนนิดนึงสิมันทำยากไหมคะเย้ายวนยังไงคะับไม่ได้ไม่ได้ครับเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างตอนตอนถัดยที่เขเป็นยังไงมันเกิดนะมันอายมากครับพี่ผมอะยังรู้สึกเลยว่าคนที่เขาเล่นกันแบบเซียนเนี่ย รึกษ<บ>า,าใครไหมคะคนที่แบบเป็นกูรูด้านนี้กูรูด้านนี้ประกอบไปด้วยผู้จัดการช่างแต่งหน้าและช่างผมฮะเมื่อสามเมื่อสาวผมประกอบหลักรวมตัวจะเกิดติ๊กต็อกธนคบขึ้นเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวไม่ได้ดจริงถ่ายคนเดียวไม่ได้แล้วก็คิดเองเนี่ยผมลําบากเพราะว่าผมทํางานเยอะผมไม่ได้แบบมานั่งดูว่าตอนนี้อะไรน่าทำมันไหนน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ขับคอมเมนต์เต็มเลยว่าใจระทวย แลว่าอะไรครับก็เห็นแล้วครับว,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 ว่าอ่อนไหวทเลยครับได้ยินอย่างนี้ผมก็อ่อนไหวเหมือนกันครับดีใจด,ดีใจที่มีคนชอบ,บต้องเลง่นติดได้เรื่อยนะคไับจริงๆอ่ะมัน t ิ๊กต k อกมันจะไม่ค่อยเหมือนกับแอปอื่นๆท,ที่ที่ผมเล่นคืออันเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นสต็อกเพราะว่ามันใช้อ์ประกอบเยอะนในการถ่ายรอบหนึ่งมันก็จะค่อนข้างถ่ายเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ค่อยๆทย,ย,ย,ยอยลงให้แฟนๆดู จริงถ้าพูดแบบตรงๆเลยฮะอันนี้เป็นแอปพลิเคชันแรกที่ถ้าน้อยใจคือผมไม่ได้ดูแลเองร้อยเเซ็นป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ก็เรียกว่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุดเลยเนนต่อยนิดนึงเ,เห็นอัดคลิปว่าให้น้องปีใหม่อ๋อใช่ครับแล้วสดงนารเป็นไงบ้างครับเราดูอุ้ยนานแล้ว,วนะนานมากแล้วฮะเพราะตอนนั้นน้องก็ไปถ่ายวันทอง ใช่คือตอนนั้นผมถ่ายหนังด้วยจริงจริงๆๆๆที่แอปบอกบอกมาตั้งบอกล่วงหน้าแล้วแต่ว่าลืมวันนั้นก็คืออยู่ในกองหนังแล้วก็โดนสดเลยเพราะแบบายหน้าโทมมากให้กำลังใจน้องยังไงบ้างะตัว้างคือจริงอ่ะเชื่อว่าน้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็วรู้รู้แต่แรกแล้วว่าน้องทําได้แต่แบบว่ารู้สึกว่าก็อยากเป็นอีก หนึ่งกำลังใจเล็กๆให้ให้น้องรู้สึกเพิ่มใจไหมพอน้องก็บอกว่าเออเป็นกำลังใจที่ดีมากตั้งใจมากที่คลิปเราแล้วก็ปลื้มใจครับผมผมได้เห็นคลิปแล้วที่ที่พี่อัพลงเลยครับก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่แบบว่าเรื่อุตส่าห์ลงแบบว่าพูดถึงเราเลยเรียกว่าจะติดตามผลงานน้องกันไหมครตัวเราเองเฮ้ยติดตามอยู่โอ้ยเล่นชนะรักเลยใช่โอเครมีเรื่องไหนไหมผมก็มีสองเรื่องมีเรื่องมีเรื่องไหนเรื่องโพสต์แกลบของ GDS ครับจริงๆมันต้องวาง เายเมื่อไหร่อีกอันเนี้ยยังไม่รู้เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับไม่ไม่กำหนดเดิมเลยในปีนี้แน่ๆครับปีนี้แน่ๆตอนนี้คือเทรนด์ใช่แต่คือตอนนี้ผมผมไม่รู้เลยว่าวิธีการฉายหรือว่าช่วงเวลาในการฉายมันมันจะเป็นแบบไหนแต่อย่างที่โรงพยาบาลที่เขาเล่นจะฉายตั้งแต่ขายเดือน ดีต้นปีนี้ถ้าถ้าถ้าไม่เกี่ยวกับโควิดวันคอเดรโต้องเข้าไทยแล้วแต่ทีวแต่ว่าคิดว่าดีกว่าครับอยากอยากให้ทุกอย่างมันที่คายแล้วก็ทุกคนรู้สึกสะดวกสดวกใจในการแบบเข้ามาดูหนังนะโอเคอค,ค่ะที่สุดนิดนึงที่สุดกันนี่แ่แในสดเ่ยดีจังเลยอ่ะแล้วก็ไม่ต้องถือกันแล้วมันก็จะไม่เมื่อ เราก็จะไม่เมื่อแต่ก็จะตังหน่เลยถ้าเกิดคนตี่ก็ตายลยูอ๋อนีแต่เธอสูงไงแต่คนก็ไม่ชินไงน้ำตาลไม่หวานนี่ตาคนก็ไมน